นิยามของตทายตนังก็คือ เป็นที่สุดแห่งทุกข์ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ตทายตนัง เป็นที่สุดแห่งทุกข์เพราะอะไรตทายตนังเป็นที่สุดแห่งทุกข์เพราะว่าพระองค์ยืนยันว่าตทายตนังเนี่ยมีอยู่ มีอยู่ แต่ในสิ่งนั้นเนี่ย ไม่มีสิ่งที่เป็นทุกข์ คือดิน น้ำไฟ ลม ดินน้ำไฟลมไม่มีในนั้น ในนั้นไม่ใช่อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากิน จัญญายตนะเนวสัญญาณสัญญายตนะ ไม่ใช่สมาธิระดับอรูปทั้งสี่ อรูปทั้งสี่เป็นผืนนาปราณีต ผืนนาเลวก็ไม่ใช่ผืนนาปานกลางก็ไม่ใช่ผืนนาปราณีตก็ไม่ใช่ความเป็นภพมีสามภพหมดละ เลวปานกลางปราณีตไม่ใช่สักภพหนึ่ง ดังนั้นตทายตนังไม่อยู่ในสามภพ ไม่อยู่ในดินน้ำไฟลมตทายตนังไม่ใช่โลกนี้ไม่ใช่โลกอื่นไม่ใช่ดวงจันทร์ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ตทายตนังนั้น ไม่มีการมาไม่มีการไป ไม่มีการตั้งอยู่ ไม่กล่าวว่ามีการจุติคือตายตทายตนังนั้น ไม่กล่าวว่ามีการอุบัติ การเกิด ไม่มีตายไม่มีเกิด พระองค์บอกสิ่งนั้นไม่ได้ตั้งอยู่ สิ่งนั้นไม่ได้เป็นไปสิ่งนั้นไม่ใช่อารมณ์ นั่นแหละคือที่สุดทุกข์ ที่สุดของสิ่งที่เกิดแก่เจ็บตาย ที่ พระองค์บอกว่าที่สุด ทุกอันใด อันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ใครๆไม่อาจถึงที่สุดนั้นได้ด้วยการไป ท่านบอกที่สุดโลกเนี่ยต้องไปให้ได้นะที่สุดโลกที่สัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ต้องไปให้ได้ ต้องถึงให้ได้ แต่การถึงนั้นไม่สามารถ ถึงได้ด้วยการไป เราจะเคลื่อนไปเนี่ย ด้วยรถด้วยเครื่องบินด้วยยานพาหนะอะไรที่มัน เร็วมากมาย ให้เร็วเท่าแสงด้วย ที่สุดโลกก็ยังไม่ถึงเลย เอาแค่จะพ้นจากกาแล็กซี่ของเราเนี่ย ให้เราเดินทางด้วยความเร็วเท่าแสงเราก็ตายก่อน ร้อยปี ไม่พอ นะ แค่จากขอบกาแล็กซี่เดียว จากขอบหนึ่งไปขอบหนึ่งเนี่ย ชีวิตเราไม่พอในการเดินทางให้เร็วเท่าแสงด้วย แล้วใน โลกธาตุที่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยมีเป็น ล้านล้าน นะ แสนล้านล้านล้าน กาแล็กซี่กลุ่มดวงดาวเนี่ย มากมาย นี่คือความไม่มีประมาณที่พระศาสดาบอกว่า กามภพเนี่ยใหญ่ไม่มีประมาณ ดังนั้น ฤาษีเหาะไปด้วยฤทธิ์ก็เลยตายตายก่อน คิดว่ามีฤทธิ์บันดาลแล้วก็จะไปที่สุดโลกให้ได้แต่ก็ไปไม่ถึง แต่พระองค์บอกเคล็ดลับ ก็คือบอกว่าในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เอง เป็นที่สุดโลก พระองค์ให้กลับมาที่กายร่างกาย กายของเรา เพราะว่าที่สุดโลกเนี่ยคือความว่าง เป็นความว่างปรมานุตตรสุญญตาสุญญตา อันเป็นอนูที่ว่างอย่างยิ่ง ในความว่างเนี่ยไม่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมไม่มีดินน้ำไฟลมอยู่ในนั้น ในความว่างตรงเนี้ย ไม่สามารถสังเกตความ ยาวความเล็กความใหญ่ นะงามไม่งาม นะ ความเล็กความใหญ่ไม่อาจบอกได้ ไม่อาจบอกว่ายาวว่าสั้น ไม่อาจบอกว่างามหรือไม่งาม บัญญัติไม่ได้ บอกไม่ได้เลยสักอย่างเพราะว่าไม่มีการเกิดปรากฏขึ้นมาให้เห็นณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด นะ ไม่ปรากฏมีการเกิด จึงไม่สามารถที่จะ เห็น หรือสัมผัส ความเป็นมิติ หรือบอกขนาด สิ่งสิ่งนี้ได้หรือบอกตัวตนของมันได้ว่ามันอ้วนมันผอมมันกลมมันเหลี่ยม เพราะว่าสิ่งนี้เกิดไม่ปรากฏ นี่ก็ลองเชื่อมให้พวกเราดู แล้วก็จะใส่เล่มหน้าข้อให้พวกเราเห็นด้วย สิ่งนี้จะเกิดเพราะว่า พวกเราละความพอใจ เวลาถอยเหตุปัจจัยในการที่จะปล่อยวางเนี่ย พระองค์จะบอกว่า มีราคะฉันทะ ไปปราดแล้ว หมดไปแล้ว มีความรักความกระหายความเร่าร้อนมีตัณหาไปปราดแล้ว อืม พอสิ่งเหล่านี้จางคลายไปเนี่ย มันจางคลายเพราะอะไร เพราะเราเห็นตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัศนะ เห็นความเป็นจริงของอะไรจึงทำให้สิ่งเหล่านี้จางคลายขันธ์ห้า เห็นความเป็นจริงของของขันธ์ห้า ก็เลยเป็นเหตุให้ ความพอใจจางคลายไปเมื่อจางคลายก็นิพพิทาเบื่อหน่ายเมื่อนิพพิทาก็วิราคะ คลายความพอใจ การคลายความพอใจมันหลายรอบนะ จากนั้นก็โวสักคะสลัดคืนจากนั้นก็คือหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นเนี่ย ก็จะมี ญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว เมื่อมีญาณอย่างรู้ว่าว่าหลุดพ้นแล้วเนี่ย ก็จะได้รับวิมุตติรส รสชาติของการหลุดพ้น เมื่อรับรสชาติของการหลุดพ้นเนี่ยมองกลับไปอีกมุมก็มองกลับไปอีกมุมก็คือขณะนั้นเนี่ย ผู้นั้นดับเย็น นะ ผู้นั้นดับเย็น ขณะที่ดับเย็นเนี่ยในอุปทานขันธ์ห้าการยึดในขันธ์ทั้งห้า แล้วเข้ามาสู่ วิมุตติการหลุดพ้นได้ เขาก็ต้อง ไม่เพลิน เขาต้องไม่เพลิน การไม่เพลินตรงนี้ในระดับสูงนั่นเนี่ยอันนี้ไม่เพลินในระดับ อสังขตะ เรียกนาภินันทติ และนี่ก็คือวิราโค คลายความพอใจ ใครล่ะเป็นผู้คลายความพอใจ ก็คือตทายตนังตทายตนังก็เลยเหมือนเป็นคู่เปรียบกับ อายตนะ เราจะเห็นรูปเราจะฟังเสียงเราจะดมกลิ่น เราใช้อุปกรณ์ต่างกัน ใช้อุปกรณ์คนละตัวกัน นะ เราจะเห็นรูปเราใช้ลูกตา ฟังเสียงเราใช้หูดมกลิ่นเราใช้จมูก นะลิ้มรสเราใช้ลิ้น แต่เวลาไปอยู่ที่ อสังขตะแล้วเนี่ย เราใช้ตทายตนังตัวเดียว นะ รอบรู้ทุกเรื่องทุกอัน เขาเขาเลยมักแปลกันว่าอายตนะนิพพาน ก็คือใช้อะไรในการรู้ตรงนั้น แต่ ไม่ได้อยากแปลแบบนั้น นะเพราะ คำ ตรงนี้เป็นคำที่มีนัยสำคัญ คำว่าอายตนะก็ตามพระองค์บอกเป็นของร้อนคือตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นสิ่งที่ต้องทิ้ง สิ่งใดที่ต้องทิ้งเนี่ยจะเอามา เป็นสาระใน อสังขตะก็ไม่ใช่ฐานะ แล้วก็คำว่านิพพานหรือนิพพานังเนี่ยก็เป็นคำที่มีนัยสำคัญหมายถึงการดับเย็น จากอุปทานขันธ์ห้า นะ ดังนั้นตัวนี้เราก็ใช้ทับศัพท์ไป นั้นให้เราจำคำนี้ตทายตนัง เป็นสิ่งที่ มีได้เพราะ เหตุปัจจัยคือการที่ต้องวิราโค ใน นิพพานังคือไม่เพลินในนิพพานแล้วก็คลายความพอใจ และนั่นคือตทายตนังสิ่งที่เหลืออยู่สิ่งที่ได้มาซึ่งสภาพธรรมเนี้ย ก็จะมีนัยยะอย่างที่พระองค์ตรัสว่า สิ่งนี้ไม่ใช่ดินน้ำไฟลม นะ สิ่งนี้ไม่มีการมาการไปสิ่งนี้ไม่ตายไม่เกิด นะและสิ่งนี้คือที่สุดแห่งทุกข์ เอเสวันโตทุกขสาติ หรือเอเสวันโตทุกขสะ อย่างที่ให้เคยให้ดูในบาลี เนวปัทวีณอาโปณเตโชณวายโย ไม่ตั้งอยู่ไม่ตายไม่เกิดณทิติงณจุติงณอุปติง ไม่ใช่โลโกโลกนี้ไม่ใช่ปะละโลโก โลกหน้าหรือโลกอื่นณอุโภจันทิมะ สุริยาไม่ใช่จันทิมาราชา ไม่ใช่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์หรือดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ อนาลมณะเมวะ ไม่ใช่อารมณ์ อารมณ์อย่างที่เราทราบอารมณ์ของพระศาสดาก็คือรูปเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนั่นเอง ก็ทบทวนให้เราดูพอสังเกตแล้วก็ให้ ทราบ คำบาลีหรือคำของพระศาสดาที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของ การไม่เพลินในนิพพานก็คือ คำว่า อภินันทติ แล้วถัดมาพระองค์ก็บอกเพราะรู้ว่านันทิเป็นมูลแห่งความทุกข์ เห็นถึง ความสำคัญของนันทิไหม นะ ตั้งแต่ระบบสังคตะไปถึงอสังคตะ นะ อสังคตะ ยังพูดถึงนันทิเห็นนะ อ่า แล้วยังต้อง ไม่มีนันทิ นะอืม จะเห็นว่านันทิ กลายเป็นเรื่องที่ ใหญ่มาก ครอบคลุม ทั้งสังคตะและอสังคตะ ทั้งหมดพระศาสดา พยายามอธิบายมาเพื่อให้รู้ว่าอะไรเพื่อรู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ เพราะทิฏฐิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น หรือผู้ที่ ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยเขาจะคิดว่า มีวิญญาณ ที่ล่องลอยท่องเที่ยวไป ซึ่งจริงๆเป็นความเข้าใจผิด วิญญาณล่องลอยท่องเที่ยวไม่มี เหมือนเราบอกว่า ดิน แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไม่มี ต้นไม้แล่นไปท่องเที่ยวไป ในสังสารวัฏ ไม่มี มันเป็นธาตุแต่พอเราไปบอกว่าวิญญาณเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปเราบอกว่าจริง ทั้งที่วิญญาณกับก้อนหิน ต้นไม้ไม่ได้ต่างกัน เป็นแค่ธาตุ แค่วิญญาณเป็นนามธรรมที่ละเอียดปราณีต แต่ก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเหมือนแสงเนี่ยเหมือนรัศมีของแสงที่พระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณเนี่ย แสงก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ไม่รู้เรื่องอะไร ดังนั้นเราจะดีจะเลวก็คือ อยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่นนะ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเอง และการจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ก็คือให้รู้ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายวาจาใจก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไร เห็นเป็นเพียงเศษหญ้าเศษไม้ ไม่มีคุณค่าอะไร เนี่ย นี่คือลักษณะของความเป็นธาตุตามธรรมชาติ แล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ มันไม่ใช่ชีวิต